ครับพี่น้อง แสงทองส่องฟ้าล่ะพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องมา เก็บเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ ครับมาเก็บเห็ดคือเก่า ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่นำมา เก็บเห็ดนำกันตลอดเนาะพี่น้องเนาะเออจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อกดติดตามให้เฮานำ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮา ได้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเรื่อยๆพี่น้อง มื้อนี้สิมานถึงบ่มานก็ มานำลุ้นนำกันเลยพี่น้องว่าเฮาจะได้เห็ดอีหยังแน่เนาะครับเนาะครับ ลุยเลยพี่น้อง บรรยากาศป่าเห็ดพี่น้องแสงทองส่องสว่างแล้วพี่น้อง พี่น้อง เดิมเห็ดกอพี่น้องมื้อนี้ เดียงใจบายเลยพี่น้อง ประเดิมเห็ดกอประเดิม ครับดอกแรกแหกมันเนาะพี่น้อง ดอกแรกแหกมัน จังไดกะ น้ำลุ่นน้ำเบิงน้ำกันพี่น้อง ว่าจิพ่อเห็ดอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะครับน้ำเบิงน้ำกันพี่น้องพี่น้องดอกหนึ่งลมปานลันอยู่นี่ อู้ไปบ่ได้แล้วพี่น้องนี่ พ่อกันตอนเทาแล้วพี่น้องนี่ พี่น้องอีกดอกหนึ่ง กอเห็ดกอ พี่น้องไปแล้วพี่น้องดอกหนึ่ง จุ่มหนึ่งพี่น้อง เห็ดกอ นี่ห้อยเพิ่นเชียร์พี่น้องเอ้ยพี่ลึกพี่ลำจงมาให้ดอกเดียวพี่น้อง จงมาให้ดอกหนึ่ง เพิ่นเชียร์บ่เห็น <laughs> พี่น้องเก็บเห็ดหน้ามุมกันพี่น้องมันนี่ เห็ดหน้ามุมเห็ดหน้ามุม มุมนี้เติมพี่น้องมุมนี่ ในป่า เห็ดหน้ามุมหน่อยพี่น้องนี่ เนี่ยเป็นแผ่นนี่พี่น้อง ใต้ไม้ แกงแซ่บเพื่อนพี่น้องซุมนี่ แกง เห็ดหน้ามุม พี่น้องดอกหนึง แดงใจไวเลยพี่น้อง มัน เห็ดกอเห็ด หน้ามุมหน้า ขาวหน้าแหล่พี่น้องเห็ดรวมเลยพี่น้องมื้อนี้ ครับเขาเก็บขึ้นมากะได้ หลายเติบเลยพี่น้อง พองไทยพี่น้องเมืองมันแน่พองบ่ไทยได้ให้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นมานำกะจักไปทางใดผู้เพิ่นเจ็บให้ก็ได้ ไว้ มันเดี๋ยวไปรีบเลยพี่น้อง ครับได้เวลา มอมอสิเมื่อบ้านเพิ่นละเพิ่นจักสิโง่โค้งอวยมาหาอีกพี่น้อง ครับเดี๋ยวนี้เฮาก็มานำรุ่นนำเบิงนำ หานำกันพี่น้องโอ้ยนี่ดอกนึงอ่ะ พี่น้อง โอ้ โอ้งามแถวว่าพี่น้องแดงดีจัง พี่น้องอีกดอกหนึงมันมันหลีอยู่เพีย เออ เจ้าลี่เจ้าเป็นคนลี่เขาเป็นคนหา พี่น้องปล่อยกับพี่น้องเห็ดละโงกพี่น้อง จุ่มเห็ดละโงก นี่มันจุ่มเห็ดหยังปาดอันนี้มันหยังนี่ อันนี้เห็ดอะไรนี่ เห็ดเห็ดกอพี่น้องกอบาน อู้ยกอใหญ่กอใหญ่ กอใหญ่พี่น้อง เห็ดละโงกเห็ดละโงกเห็ดละโงกเนาะ เห็ดละโงกบาน เห็ดละโงกบานก็ยังไข่กว่าเห็ดละโงกเฒ่าอยู่นะพี่น้องเนาะ คันบานไปน้ำกันได้อยู่ คันเฒ่านี่ไปน้ำกันบ่ได้แท้ๆพี่น้องเบิ่งตาพี่น้อง มาเบิ่งตาเฮาดูบัดที่นี่ เก็บมานี่พูดล่ะ พี่น้อง ได้เห็ดหลายอันหลายอย่างแล้วพี่น้อง เห็ดหน้ามุม เห็ดกอแดง นะครับ ไปลุ้นน้ำกันต่อพี่น้องลุยน้ำกันต่อ พี่น้อง เบิ่งแต่เห็ดหลายกับน้ำพี่น้องเนาะเบิ่งโขดหินพี่น้อง โขดหินที่สวยงาม งามหลายพี่น้อง โขดหิน พี่น้อง หินสวยงามอีหลีพี่น้องธรรมชาติสร้างโลกให้สดสวยอีหลี สร้างมาด้วยของอยู่ของกินพร้อมพี่น้อง พี่น้องพออีกเลยพี่น้อง สองดอกคือมีคนเอานี่แหมสองดอกนี่พี่น้องมึง โอ้ยก็ย้อนเพิ่นบ่เอาเลยพี่น้อง ฮึ ก็ย้อนเพิ่นบ่เอา หุ่น โอ้ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะเป็นแต่เสียดายครับพี่น้อง อืมเด้อ เอ้ยก็ย้อนเพิ่นบ่เอาดอกหือข่อยก็บ่เอาคือกันก็สิเป็นแนวนี้ <laughs> เฒ่าแล้วพี่น้อง พ้อกันตอนเฒ่าพี่น้องเอ้ยน่าเสียดายคักนี่ เอาเอาเป็นเสียเป็นสายต่อไปเจ้าเอาถ่ายอยู่นี่ โอ้ว่าสิมันดอกยังไงนะเลย เฒ่าเฉลี่ยแก่ชราโอ้ว่ามีแต่เฒ่าๆบ่แม่นพี่น้อง หนุ่มๆก็มีพี่น้องเนี่ยหนุ่มๆก็มีคือกันละเออจังซี่จังซี่ จังซี่จังซี่ไปนำกันได้นี่คันจังเสีย เฮ้ยคันจังบังหันแล้วมีบ่มีคนเอาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้องเก็บเห็ดนำกันม่วนๆพี่น้องบ่ต้องไปซีเรียส บ่ต้องไปซีเรียสบ่ต้องไปซีเรียสพี่น้องเก็บเห็ดนำกันม่วนๆมื้อนี้ ครับ นะผ่อนคลายพี่น้องอีกดอกนึง อีกหนึ่งดอกพี่น้องเอ้ยผู้เพิ่นมานำกะจักไปใส่พี่น้องเอ้ย หวังรักษาผู้บังคับบัญชา จักไปทางไหนบุพี่น้อง มาเก็บซอยข้าวหนึ่ง ได้กระตายแล้วว่า ได้กระตายแล้วว่าขอยไปดอนนี่ก็ได้ว่าซั่นว่าไปมิดจัดเลยพี่น้อง ครับ เพิ่นคือสิพ้อดอนเฮ็ดไว้แล้วพี่น้องเพิ่นไปเพิ่นเพิ่นเลยบ่มาเก็บซอยเลยพี่น้อง ครับน้ำรุ่นน้ำเบิ่งน้ำกันพี่น้องอีกจุ่มหนึ่ง อีกหนึ่งจุ่ม สวย ก็แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มเหลี่ยมตาแล้วบัดนี้พี่น้องพออีกแล้วเฮ็ดหน้ามุมพี่น้อง โอ้ ไปนำกันได้อีกบ่น้องเนี่ย โอ้พ้อกันตอนเฒ่าคือเก่าแล้วพี่น้องสองดอกนี้ก็ได้ ดอกนี้ดู ดอกนี้ดิไปนำกันได้บ่ โอ้เน่าถิ่มมันหน่อยพี่น้อง เออดอกนี้ไปได้อยู่นี่พี่น้อง พอไปได้อยู่ เน่าถิ่มมันหน่อยพี่น้องพุ่นล่ะ มึงเฮ็ดอะไรพี่น้อง เบิ่งได้แค่ความงามพี่น้องทุกนี่ สวย แต่กินไม่ได้นี่พี่น้อง เห็ดเกลือพี่น้อง เห็ดเกลือเห็ดเจีย งาม งามกินบ่ได้พี่น้อง พี่น้อง สิมันก็บ่ยากพี่น้องเอ้ยมันคันสิมันก็พ่อรวดพี่น้องนี่ เดี๋ยวมาเลี้ยงใจไว้ทุกคนดอกยางงามเลยพี่น้อง โอ้ มันมันเด้อบ่มันนี่สู่แม่เจ้าเฮือนบ่ได้นี่ตกไก่เลยเนาะพี่น้องเนาะ อืม พูดอะ งามคักพี่น้อง พี่น้องอีกดอกนึง จุ่มนึงพี่น้องอู้ยางงามเลยนี่ เก็บดอกนี้แล้วก็คือจะได้ทาผู้บังคับบัญชาแหละพี่น้อง ของรักษาเพิ่นไปเก็บทางไหนบัวท่านได้มาอยู่ ครับก็จะได้เก็บดอกนี้แล้วก็จะได้ทาเพิ่น มาอีกแล้วพี่น้องก็จะได้ งูคงไว้เมื่อพี่น้อง ครับพี่น้องมาเบิ่งเห็ดพี่น้องหลังจากที่เขาเก็บมาแล้ว สามตาสี่ตาพี่น้องมานำกันสี่ห้าคนหกคนพี่น้อง อืมมาหอดหมองสีโง่โคงไว้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดที่เนี่ย พี่เบิ่ง ผลงานเฮามื้อนี้ เห็ดหลายอันหลายอย่างพี่น้องหลายสีหลากสี สีสันหลากสีสันสีขาวสีดำสีแดง สีหยังหลายอย่างพี่น้องเบิ่ง เห็ดละโงกก็ยังมี เห็ดตะไคร้ก็มา เห็ดทาน เห็ดกอพี่น้อง อันนั้น อันนั้นเห็ด มันเป็นเห็ดธรรมดานั่นพี่น้องตั้งที่เรืออยู่นั่น เห็ดหยังเห็ดเผิงเน่า <laughs> โอ้ยไงคักไงเนี่ย เออสิมีคนให้ไปน้ำอยู่ติละเนี่ย เนาะ พูดอ่ะโอ้ยบ่มีคนให้ไปน้ำเด้อคันสิเฒ่าปานนี้อ๋อพี่น้อง ครับ
เอาคือบ่เอานมเนี่ยที่เอาดีๆอยู่นั่นบ่เสียดอก
ยังไงกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามให้เฮานำเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาพาพี่น้องมา เก็บอีก หลายมืออยู่พี่น้องคาดว่าอืม แต่ว่าผู้ขาก็ได้หลายเติบอยู่นี่ นี่ นี่พี่น้องตาของ เสน่ห์ลูกอีสานนี่ได้ใครเห็นละโงกได้ยังน้ำอยู่ นี่อันนี้ นี่ของรักษาที่เพิ่นหนีไปเก็บผู้เดียวนี่พี่น้องนี่ เออก็ได้หลายอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพ่อไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสวัสดีครับ ปาดเห็ดมา แต่จูเฮาก็ซ้ำนี่ ก็บวกจูอื่นอีกสิซ้ำใดนี่
อยู่อื่นสิซ้ำใด
มันจะหมดมือมือละหลายตันอยู่ตินี่เนาะ